จากแคมเปญ NARUTOP99 ที่เพิ่งปิดโหวตไปเมื่อต้นปีที่ผ่านมานะครับแต่อันเนี้ยคือภาพอะไม่สวยแต่ของจริงสวยกว่าภาพ ผมคิดว่าน่าจะทำออกมายาวๆเลยนะครับส่วนตัวผมชอบนะ คิดว่าน่าโดนเหมือนกันดูแล้วน่าจะไม่รอดนะ
BoomSteiger
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง BoomSteiger กับผมบูมนั่นเองนะครับ เราจะมาเจอกันทุกสัปดาห์ ไม่วันเสาร์ก็วันอาทิตย์นะครับ ถ้าใครเข้ามาแล้ว และยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดคุยมา preview กันสำหรับ ICHIBAN KUJI จากแคมเปญ NARUTOP99 ที่เพิ่งปิดโหวตไปเมื่อต้นปีที่ผ่านมานะครับก็มีของสะสมออกมาเรื่อยๆเลยนะครับ รอบนี้ก็จะเป็น ICHIBAN KUJI แล้วนะครับเพิ่งประกาศมาต้นเดือนเก้าที่ผ่านมานี่เองคือผมเห็นข่าวปุ๊บผมมาถ่ายคลิปเลยเนาะคือผมอะคิดอยู่แล้วว่าเขาวาดภาพแบบนี้มาน่าจะมีอะไรแน่นอนนะครับ ก่อนหน้านี้มันจะมีออกมาแล้วเป็น ดับเบิลยู ซี เอฟ เป็นกู๊ดต่างๆ เป็นแบบของพรีเมียมต่างๆ ที่ทำขายในแคมเปญนี้แล้วก็ช่วงครบรอบ ยี่สิบ ปีด้วยนะครับ โอเคสำหรับ ICHIBAN KUJI ตัวนี้ก็คือเราเริ่มกันที่รางวัล A เลยแล้วกันนะครับ รางวัล A ก็เป็นภาพที่อาจารย์วาดตั้งแต่ลำดับที่หนึ่งถึงยี่สิบสองนะครับ จริงๆเขาตั้งใจจะวาดแค่หนึ่งถึงยี่สิบนะครับ แต่ว่าเสริมเพิ่มเติมไปให้ภาพมันสมบูรณ์ขึ้นอย่างอย่างตัวเก้าหางลำดับที่ ยี่สิบสอง เขาก็มาใส่เป็น background ให้นะครับ แล้วก็ลำดับที่ ยี่สิบเอ็ด ก็มาอยู่ข้างๆล็อกลีนะครับ ก็คืออาจารย์ไก่นั่นเองเนาะตัวละครหลักๆที่อยู่ในภาพก็จะเป็นตัวดังๆ ตัวที่แบบไม่ค่อยมีใครพูดถึงก็จะมีพวกเอ่อพ่อของคากาชิซาคุโมะนะครับแล้วก็พวกชีซุยอะไรพวกนี้บทในเรื่องค่อนข้างน้อยของตัวละครนี้ก็เป็นตัวละครที่แบบเออเซอร์ไพรส์พอสมควรนะครับติดลำดับหนึ่งถึงยี่สิบ เลยทีเดียวนะครับเออก็รางวัลที่หนึ่งนะครับเป็นรางวัล A นั่นเองนะครับเออเป็นภาพจากที่อาจารย์วาดใส่มาเป็นฉากเลยมันน่าจะเป็นแบบแผ่นพับนึกภาพออกใช่ไหมเหมือนฉากอะครับก็เป็นภาพตามนี้เลยแล้วก็ด้านหลังก็เป็นเหมือนฉากเป็นสีเป็นรูปเมฆแล้วก็มีสีดำส้มขาวตัดกันแค่สามสีนะครับหลักๆก็จะเป็นสีส้มกับสีดำนะครับสวยดีนะครับใหญ่แน่นอนนะมาแต่งตู้มาแต่งกล่องโมเดลอะไรน่าจะสวยน่าดูนะแล้วก็น่าจะแพงด้วยนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้จะมีพวก One Piece Film Red ปะเออถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะมีเคยทำมา แต่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นแบบนี้หรือเปล่าหรือว่าเป็นกรอบรูปเนาะตอนแรกที่ผมเห็นเนี่ยผมนึกว่ากรอบรูปนะเออเห็นไปเอ้าเป็นฉากนะครับก็สำหรับผมผมว่ามันไม่ค่อยน่าสนใจเท่ากรอบรูปนะครับแต่ว่าก็แบบนี้ก็เอามาใส่กรอบรูปได้เช่นเดียวกันนะครับเออก็ประมาณนั้นนะครับใครอยากได้ก็รอรอไปก่อนนะครับเออภาพสวยดีนะภาพนี้ก็เป็นอีกภาพหนึ่งที่แบบน่าเก็บมากๆเนาะเป็นแบบวาระครบรอบยี่สิบ ปีด้วยนะครับอืมโอเค ต่อไปนะครับเป็นรางวัล B นะครับก็เป็น figure นามิกาเสะมินาโตะนั่นเองนะครับหรือพ่อของนารูโตะนะครับตัวนี้สวยมากคือแบบผมเห็นแว็บแรกคือแบบโอ้โหเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็เออเขาเขียนอยู่ว่าขนาดความสูงน่าจะประมาณ สิบหกเซนติเมตรเขาเขียนว่าประมาณนะครับก็ไซส์น่าจะประมาณพวกไวเบชั่นของบานพิสโตเลยนะครับประมาณนั้นเลยหน้านี่คมกิ๊บเลยเนาะแล้วก็ภาพคือมันตามภาพที่จารย์เขาวาดขึ้นมาใหม่เลยเนาะเอ่อมินาโตะคาบคูไนแล้วก็มีเขียนว่านารูท็อปเก้าสิบเก้า แล้วก็มีถือกระสุนจากเลข เก้าสิบเก้า อยู่ด้วยนะครับแล้วก็มีแบกคัมภีร์โอ้โหตัวนี้สวยมากหน้าคือสวยสวยเลยนะผมว่าคิดว่าน่าจะเป็นโมเดลของมินาโตะที่ สวยที่สุดนะฮะตอนนี้เลยนะไม่นับงานปั้นเนาะไม่นับงานปั้นไม่นับงานเรซินนะครับตัวนี้ผมตีราคาเลยนะแบบ คร่าวๆนะจากที่มองผมว่า สองพัน บวกแน่นอนนะผมค่อนข้างมั่นใจว่าแพงระดับนั้นเลยนะครับเออ โอเคต่อไปนะครับรางวัล C ก็คืออุซึมุกินารุโตะเป็น compose ที่อยู่ในภาพของอาจารย์มาตาชิเป๊ะๆเลยนะครับค่อนข้างเหมือนถือธงแล้วก็เขียนว่า NARUTOP เก้าสิบเก้า นั่นเองนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเหมือนตัวนารูโตะในภาพมันน่าจะมีตัวที่อยู่ด้านล่างอีกตัวหนึ่งหรือเปล่านะครับแต่ทำไมเขาถึงทำมาตัวเดียวเสียดายเหมือนกันน่าจะทำให้มันเหมือนกันเนาะเป็นนารูโตะสองตัวไปเลยอะไรเงี้ยก็น่าสวยดีแต่ว่าถ้าถามว่าเหมือนภาพไหมถ้าผมมองผมเทียบกับตัวภาพที่อาจารย์วาดขึ้นมาใหม่ผมว่าไม่ค่อยเหมือนนะมันเขาคงปรับก็คือภาพมันเป็นมังงะถูกไหมพอมันทำเป็น ทรี ดี แบบโมเดลมันก็ต้องมีปรับปรุงไปอะไรเงี้ยนะความสูงอยู่ที่ สิบสามเซนติเมตรเท่าที่ผมดูน่าจะประมาณหนึ่งต่อ แปดเลยหรือเปล่านะถือว่าเล็กเหมือนกันเนาะเออสำหรับตัว figure นะครับโดยรวมแล้วผมว่าสวยดีนะครับสำหรับ นารูโตะนะครับต่อไปเป็นรางวัล D นั่นเองนะครับเป็นอุจิวะอิตาจินั่นเองนะครับหรือพี่ชายที่แสนดีคือรางวัล D นะครับขนาดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่เซนติเมตรนะโอ้โหถือว่าใหญ่เหมือนกันเนาะแสดงว่านารูโตะตัวเล็กจัง สิบสี่เซนติเมตรน่าจะเป็นที่ compose อะไรแบบเนี้ยผมว่าสเกลไม่หนึ่งต่อแปดก็หนึ่งต่อเจ็ดผมขอดูภาพเทียบนิดนึงอิจิจิจากที่อยู่ในภาพมันเป็นภาพที่เออเขาหันหันข้างแบบนี้เนาะแต่ว่ามันก็สามารถทำให้มันเป็น compose แบบตามภาพได้นะก็สวยดีนะอิจิจิตัวนี้เท่าที่ผมดูคือเก็บ detail ได้ดีนะอย่างตัวรอบที่แล้วผมมาพูดถึงตัวคาคาชิสองหน้ากากผมแอบไปเห็นแบบของจริงในแบบภาพที่ญี่ปุ่นนะที่เขาถ่ายนะตามตู้ตามอะไรผมว่ามันสวยกว่าภาพที่ออกมาซะอีกนะครับในภาพมันควรจะดีกว่าของจริงๆหรือเปล่าอะไรแบบนี้เนาะแต่อันเนี้ยคือภาพอะไม่สวยแต่ของจริงสวยกว่าภาพสำหรับอิจิจินี่สวยนะผมว่าผมชอบนะเป็นท่าแบบชักดาบออกมาแล้วก็แบบลงสีลงอะไรได้ค่อนข้างดีเลยนะต้องรอดูของจริงอีกทีนะว่าสีตามเล็บที่เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆมันจะเก็บได้ดีแค่ไหนนะสำหรับตัวตาและหนังที่ผมสังเกตพวกเนตรของอิทาจิหรือซาสึเกะเนี่ยคือเขาเก็บได้ดีนะผมไม่แน่ใจว่าเขาจะใช้เป็นพวกสติกเกอร์หรือว่าการ paint ลงไปโมเดล figure พวก พี วี ซี แบบนี้มันจะมีข้อเสียคือแบบตรงช่วงรอยต่อของชุดของอะไรมันทำได้ไม่ค่อยดีเดี๋ยวรอดูว่าตัวนี้เขาจะทำให้มันดีขึ้นกว่าสมัยก่อนหรือเปล่านะครับรางวัลที่ผมพูดไปก็จะมีรางวัล A เป็นภาพฉาก NARUTOP เก้าสิบเก้า ที่อาจารย์วาดขึ้นมาใหม่นะครับจากลำดับที่หนึ่งถึงยี่สิบสองรางวัล B เป็นมินาโตะรางวัล C เป็นนารูโตะรางวัล D เป็นอิทาจิแล้วก็รางวัล E น่าจะเป็นโปสเตอร์นะแล้วก็รางวัล F เป็น แฟ้มและสติกเกอร์แล้วก็รางวัล G เป็นตัว tumbler ก็คือแก้วน้ำนะแต่ว่ายังไม่มีภาพออกมาเนาะสำหรับพวกรางวัล E F G และ H นะครับยังไม่มีภาพออกมาเนาะแล้วก็รางวัล H Rubber Charm นะครับก็จะเป็นพวกสแตมป์ยางน่าจะไว้รองแก้วได้หรือไม่ก็เป็นพวกพวงกุญแจนะครับเดี๋ยวต้องรอดูของจริงๆแล้วก็ส่วนรางวัล last one เขาเขียนว่าเป็นภาพ NARUTOP เก้าสิบเก้า น่าจะเป็นภาพเดียวกันทำไมเขาถึงแยกออกมาน่าจะเป็นสองรางวัลเนาะรางวัล A ก็คือภาพแล้วก็รางวัล last one ก็คือภาพของรางวัล A อีกทีนึงแต่ผมไม่แน่ใจว่าของจริงๆออกมามันจะแตกต่างกันแค่ไหนนะครับ สำหรับ ICHIBAN KUJI อันนี้จำหน่ายวางขายครั้งแรกเดือนมกราคมปีหน้าเลยนะครับถือว่ายาวๆไปผมไปช่วงธันวาก็น่าจะไม่ได้จับเนาะเดี๋ยวต้องรอดูอีกทีว่ามันจะมาหรือยังผมว่าคงมาช่วงมกราจริงๆแหละสุ่มละเจ็ดร้อยหกสิบเยน tax อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็ดร้อยหกสิบ เยน เดี๋ยวผมลองคูณก่อน เจ็ดร้อยหกสิบ เยน คำนวณเป็นเงินไทยนะ ต้นเดือน เก้า นะครับ ก็ประมาณตีเป็นเงินสัก หนึ่งร้อยแปดสิบ ถึง สองร้อย บาทนะ ไม่เกินนี้สำหรับถ้าไปสุ่ม ที่ญี่ปุ่นนะครับ แต่ว่าที่ไทยมาคง สี่ร้อย บวกแน่นอนอยู่แล้วเนาะ สามารถสุ่มได้ที่เอ่อ Bookstore Lawson Hobby Shop ต่างๆเนาะ แล้วก็พวก ICHIBAN KUJI Official Shop อะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ที่ผมไปที่ญี่ปุ่นเห็นตามเซเว่นตามลอสันเยอะมากนะสำหรับ ICHIBAN KUJI นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ใครอยากได้ก็ผมว่าน่าจะมีร้านที่ไทยเปิด pre เร็วๆนี้นะ ผมว่าสวยมากๆเลย ถ้า สาม ตัวนี้เนาะ ผมชอบที่สุดคงเป็นเอ่อ มินาโตะนะ ผมชอบ compose มันเท่ดีเป็นแบบ เอ่อถือกระสุนจากเลข เก้าสิบเก้า ด้วย แล้วก็ คาบคูไนแล้วก็มียังจะมีสะพายคัมภีร์ด้วย โอ้โห ถือว่าสวยสุดๆเลยนะครับ ส่วนนารูโตะแอบเสียดายตรงที่ไม่มีนารูโตะตัวด้านล่างที่ถือธงอยู่นะครับ แอบเสียดายไปนิดนึงเนาะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ต้องพูดถึงนะครับ ก็คือ NARUTOP เก้าสิบเก้า เนี่ยออกมาตั้งหงิดตั้งหงิดใจเหมือนกันว่ามันทำไมถึงทำมาทั้ง ICHIBAN KUJI และทำมาทั้งเอ่อ White Passion นะเป็น line up line up หนึ่งที่ ราคาไม่ได้สูงมากอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย บาท ไม่เกิน เจ็ดร้อย แน่นอนบวกลบไปถ้าเป็นแบบเอ่อตัวปกตินะครับ แต่ผมสงสัยว่าทำไมถึงทำออกมาทั้ง สอง เวอร์ชันเข้าใจผมใช่ไหมก็คือมันทำออกมาทั้ง White Passion ทำออกมาทั้ง ICHIBAN KUJI นะครับสำหรับทั้งเอ่อ White Passion ทั้งตัว ICHIBAN KUJI ผมคิดว่าน่าจะทำออกมายาวๆเลยนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าจะทำออกมาทั้งหมด ยี่สิบสอง ตัวเลยหรือเปล่านะ ก็คือจริงๆแล้วในลำดับก็คือมินาโตะลำดับที่ หนึ่ง ใช่ไหมอิทาจิลำดับที่ สอง ส่วนนารูโตะเป็นลำดับที่ หก นะครับ ถ้าตามตามไทม์ไลน์ก็จะมีซากุระ มีชิซุย แล้วก็คาคาชิ ที่กำลังจะตามมาเร็วๆนี้นะผมคิดว่าน่าจะมียาวๆเลยเนาะแล้วผมคิดว่าแคมเปญนี้โอเคนะ แต่คือพอเห็นนะผมไม่ชอบเท่าไหร่ไม่ชอบคอนเซปต์ที่เขาทำทั้ง ICHIBAN KUJI ทำทั้งเอ่อลายบานาทิสโตผมรู้สึกว่ามันไม่ไม่ค่อยโอเท่าไหร่ พอมีมาเปรียบเทียบก็คือลาย ICHIBAN KUJI มันดีกว่าอยู่แล้วมันสวยกว่าอยู่แล้วเนาะรายละเอียดต่างๆ ของพวกต่างๆ มันพรีเมียมกว่าอยู่แล้ว แล้วพอมาเห็นมันถูกเปรียบเทียบอะสำหรับผมผมไม่ค่อยชอบจุดนี้เท่าไหร่เนาะแล้วก็ส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะออกหมดทุกตัวนะครับแต่ว่ารอรอติดตามดูอย่าง figure ที่น่าพูดถึงก็คือตัวซาคุโมะพ่อของคาคาชิชิซุยอะไรพวกนี้มันไม่เคยทำ figure ออกมา ไม่เคยเห็นเลยที่เป็น figure ไม่นับงานเรซิน custom ต่างๆนะไม่เคยทำออกมาแล้วน่าสนใจมากๆเลย แล้วต้องรอติดตามนะสำหรับที่ผมอยากจะเห็นแบบเร็วๆนี้เลยก็คือไอ้รุ่นที่สองคาถาอะไรก็ไม่รู้นะ ยันระเบิดหรือเปล่า แล้วก็พวกซาสึเกะยิงธนูอะไรแบบนี้เออน่าสนใจมากๆเลยอยากเห็นแบบ figure สักทีนะว่าจะเป็นยังไง แล้วก็ตัวคูรามะที่เป็น background นั่นจะทำยังไงนะครับตอนแรกส่วนตัวผมอะผมเห็นภาพก็เลยแบบเออมันจะเป็นยังไงว่ามันจะมีฐานมาต่อๆกันไหมครบ ยี่สิบสอง ตัวหรือ ยี่สิบ ตัวอะไรแบบเนี้ยเออแต่สุดท้ายน่าจะไม่ใช่เนาะเพราะว่านารูโตะไม่มีตัวด้านล่างมาแล้วมีแค่ตัวเดียวที่ถือธงตัว NARUTOP เก้าสิบเก้า เนาะส่วนตัวผมชอบนะ คิดว่าน่าโดนเหมือนกันดูแล้วน่าจะไม่รอดนะ ตัวต่อไปผมเดาว่าน่าจะเป็นพวกเอ่อซากุระชิซุยคาคาชินะครับแล้วก็พวกซาคุโมะหรือซาสึเกะนะครับก็รอติดตามนะครับถ้าชอบคลิปพรีเว็บนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามด้วยแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับก็ประมาณนี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ